สวัสดีครับ วันนี้ GTRBIKE จะมาแนะนำจักรยาน TRINX นะครับ สำหรับตัวนี้ก็จะเป็น fatbike นะครับ จะเป็นจักรยานที่เป็น ยางใหญ่นะครับ หรือว่าเจ้าล้ออ้วน เรามาชมกันนะครับว่าเจ้า fatbike ตัวนี้เป็นยังไงบ้าง สำหรับล้อก็เป็นล้อ ยี่สิบ นิ้วนะครับ ยี่สิบคูณสี่จุดศูนย์ นะครับ ให้ชุดเกียร์มาแบบชุดประหยัดนะครับ เป็น เอส ไอ เอส นะครับ เฟืองเจ็ดก็เจ็ดเกียร์นะครับสำหรับคุณหนูหนูที่ ชอบในการปั่นจักรยานแบบผาดโผนหรือว่า Extreme สำหรับเฟรมตัวนี้ออกแบบมาก็ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ อ่อนช้อยแล้วก็สามารถ ขับปั่นได้ดีนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นมือเกียร์เป็นแบบแบบบิดนะครับ ดิสเบรกนะครับ น่าใช้เลยทีเดียวนะครับสำหรับคุณหนูๆราคาก็ไม่แพงนะครับ ราคาประหยัด สนใจก็ติดต่อได้ที่ GTRBIKE นะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง ห้า แปด แปด ห้า นะครับ หรือเข้าไปชมใน Facebook ก็ได้นะครับ slash GTRBike นะครับ ดีไซน์สวยงามนะครับ สามารถถ้าจะแต่งนะครับ ก็สามารถ ใส่ยางให้ใหญ่กว่านี้ก็ได้นะครับ เพราะว่ามีช่องว่างเหลือนะครับ นี่นะครับ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ ครับ สนใจก็ติดต่อมาเลยนะครับ บริการจัดส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ สินค้าดีๆอย่างนี้นะฮะ มีจำนวนจำกัดนะครับ มีทั้ง ร้อยยี่สิบ นะครับ แล้วก็ ร้อยยี่สิบหก นะครับ สำหรับวันนี้ลาไปเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ